นั่น ไม่ทันขาด
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
บอกว่าอย่าชนกัน
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยกันยัง เหนื่อยกันยัง เอาอีกเหรอ
I got this.
โอ้หมดแล้วหมอนะหมอนะหมดแล้วนั่นน่ะ
เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหม
เอาหมดหมดแล้วนั่นน่ะหมอน่ะ
I want my pillow.
Your pillow in your arm.
I got it. You. I got you. I got you.
โอ้ยเหนื่อยแทน
เอาคนนั้นนะวิ่งไปไหน คนนั้นนะวิ่งไปไหนเอาหลบเร็วหลบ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 
ทุกคนเป็นตำรวจ
อ๋อ
เป็นตำรวจ
เอาใครเป็นโจรล่ะเนี่ย
เอ้าเป็นโจรละ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยพักเหนื่อย
มือที่ช่วยของเล่นโดน
เอาเพลงโยนทำไมอะลูก โยนทำไมคะ เดี๋ยวสะดุดลูก เอา เดี๋ยวสะดุดลูก แพง